สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำรายการที่ชื่อว่า คุณแม่ชวนชิมนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คุณแม่ด้วยเด้อโอเค วันนี้คุณแม่ ได้เอ่ออะไรนะ ขนมหนึ่งตัวหนึ่งมานะคะ ก็คือ เอ่อคุณต๋อยเบเกอรี่นะคะ น่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมปังเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยดีกว่านะคะ ว้าว น่าทานมากเลย หอมมาก น่าจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมปังหมูหยองนะคะ เป็นแบบขนมปังแบบ กรอบๆเนาะ แล้วก็มีหมูหยอง แล้วก็มีน้ำมายองเนสด้วยนะคะ โอเค ความอร่อยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย ไปเลยนะคะ กรอบมากแล้วหมูกรอบก็หอมมาก คือเปิดกล่องมาเนี่ยคือหอมมากเลยค่ะเด็กๆ หอมจริงๆเลยนะคะ เนี่ยแล้วแบบ หมูหยองคือหอมมากแบบ ไม่คิดว่าจะหอมขนาดนี้เด็กๆ หืมอร่อยมาก อร่อยจริงๆเลยมันกรอบมากแล้วก็ ถ้าใครเป็นชอบ ถ้าใครชอบแบบใส่ขนมปังโบราณนะคะ ที่เขาจะมีหมูหยองมายองเนสอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าอร่อยมาก ดูสิ แล้วน้ำมายองเนสก็คือราดมาฉ่ำๆเลยนะคะเด็กๆ คืออร่อยแบบอร่อยมาก เนี่ยเด็กก็น่าจะได้ยินนะคะ ว่ามันกรอบขนาดไหนเนาะ แล้วให้มาเยอะมากดูสิ ให้มาเต็มถ้วยเลยนะคะ ถ้วยใหญ่สลัดเลยนะเนี่ยเด็กๆดูสิ เนี่ย แล้วแผ่นคือชิ้นใหญ่มาก หืม หืม อร่อยมากเลยค่ะ ก็คือเป็นขนมปังกรอบนะคะ แล้วก็ราดด้วย เอ่อ มายองเนสหมูหยองนะคะ เป็นแบบว่าเป็นแบบ feel แบบขนมปังโบราณเนาะ ที่เราเราเราเคยกินตอนเด็กนะคะ อันละห้าบาท แต่ว่าอันนี้มาในรูปแบบขนมปังกรอบนะคะ มันก็จะเพิ่มแบบ ความอร่อยเข้าไปอีกนะคะเด็กๆ หยุดไม่อยู่จริงๆนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะเด็กๆเพราะว่า ถ้าแม่กินหมดนี่ก็คือคงจะอ้วนเลยนะคะ เนี่ย อร่อยมากเออแล้วแปลกมาก คือนิ้วแม่เนี่ยคือไม่มันเลยนะคะ ปกติมายองเนสเนี่ยจะมันนะ เพราะเพราะว่าในมายองเนสเขาจะมีส่วนผสมของน้ำมันด้วยนะคะ น้ำมันพืชนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่มันเลยแสดงว่าเขาต้องมีสูตรเด็ดแน่ๆเลยนะคะ เนี่ย ราคาก็น่าจะกล่องละประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบได้ไหม อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะคะ แม่น่ะแม่ได้มาจากคุณพ่อนะ คุณพ่อน่าจะไปงานปากน้ำมานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคุณแม่ทำโฟกัสไว้ก่อนนะคะ เผื่อใครอยากลองชิมสนใจนะคะ ก็ลอง contact ไปเลยนะคะ ที่ครัวคุณต่อยนะคะ เบเกอรี่นะคะ ตามนี้เลยเนาะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ความอร่อยก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใน stream นะคะ สวัสดีค่ะ